แม่รู้สึกอย่างไรเจ้าในเรื่องของความปลอดภัยในโรงพยาบาลเจ้า
โอ้รู้สึกดีขึ้น ดีขึ้นอย่างดีหมด นี่ผ่าตัดผ่ายังมาหลายรอบแล้วเนี่ย <laughs> ผ่าตึงหน้าตึงหลัง
แล้วเป็นไงห้องเจ้า
โอ้ดีตลอดเลย มันตึงดีอยู่แล้วของยังแม่เขา ของบ้านแม่เขามันตึงดี
ในเรื่องความปลอดภัยนี่แม่แม่รู้สึกอย่างไรพ้องเจ้าที่มาที่โรงพยาบาลเจ้า
เออมาถึงมันก็ มันถึงมีคนใจใส่นักมีคนนั้นนี่เอาอกเอาใจจากดัก
สวัสดีค่ะ คุณคิดว่าความปลอดภัยสำคัญต่อคุณและครอบครัวแค่ไหน เวลามารับบริการที่โรงพยาบาลแมคคอร์มิคคะ
คิดว่าสำคัญมากเลยนะคะ เนื่องจากความปลอดภัยจะทำให้มีการลดความผิดพลาดของการใช้บริการได้ค่ะ
ในมุมมองของผู้รับบริการนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดเกี่ยวกับความปลอดภัยที่คุณอยากให้โรงพยาบาลเราช่วยดูแลคืออะไรคะ
น่าจะเป็นการวินิจฉัยโรคที่แม่นยำนะคะ แล้วก็การให้ยาที่ถูกต้องค่ะ ยังรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยด้วยค่ะ
ในฐานะแพทย์ความปลอดภัยต้องมาก่อนเสมอ ทรี พี Safety คือการบูรณาการทั้งความปลอดภัยของผู้ป่วย บุคลากร และประชาชน
เพราะการดูแลรักษาจะสมบูรณ์ได้ ก็ต่อเมื่อเราลดความเสี่ยง และป้องกันอันตรายทุกรูปแบบ
หมอเชื่อว่าการตระหนักเรื่องความปลอดภัยจะสร้างความเชื่อมั่นและคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืน
ทุกการดูแลเริ่มจากความปลอดภัยของผู้ป่วย
และการทำงานที่มั่นใจ
ของเพื่อนร่วมทีม
และไม่ว่าผู้ป่วยจะมาจากที่ไหน เราพร้อมเป็นสะพานเชื่อมในการสื่อสาร
พาไปทุกที่ด้วยความปลอดภัย
ทุกขั้นตอนเราตรวจสอบอย่างรอบคอบ
การฟื้นฟูจะต้องมากับกิจกรรมที่ปลอดภัยครับ
ทุกมื้ออาหารเราคิดถึงสุขภาพและความปลอดภัยเสมอครับ
สภาพแวดล้อมสะอาดและปลอดภัย
คือหน้าที่ของเรา
เพื่อให้พื้นที่โรงพยาบาล
ปลอดภัยสำหรับทุกคน
ครับ
ทรี พี Safety ไม่ใช่เพียงแต่นโยบาย แต่เป็นวัฒนธรรมความปลอดภัยของเรา ความปลอดภัยของผู้ป่วย ความปลอดภัยของบุคลากร ความปลอดภัยของประชาชน คือหัวใจของระบบสาธารณสุขของประเทศไทย
ในฐานะผู้บริหารเราให้ความสำคัญสนับสนุนทุกนโยบายอย่างจริงจัง เพื่อให้ทุกคนทำงานได้อย่างมั่นใจ เกิดวัฒนธรรมความปลอดภัยที่ยั่งยืน และประชาชนเชื่อมั่นในบริการของเรา
ที พี Safety
เกิดได้ทุกที่
ทำได้ทุกคน เย้